บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเฟิร์นอีกครั้งนะคะ ในรายการ English for You by Yes iStyle วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกับคำสี่คำค่ะ นั่นก็คือ this that these แล้วก็ those นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยครูเฟิร์นขอทบทวนความรู้เบื้องต้นเล็กน้อยก่อนนะคะอ่ะคำสี่คำนี้นะคะ เรียกว่า pronouns ค่ะ pronouns ก็คือคำสรรพนามนั่นเอง ซึ่งทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะ หรือว่าแทนที่คำนามนั้นๆนะคะ อย่างเช่นนะคะครูเฟิร์น is talking ครูเฟิร์น is talking ก็จะเป็น I am talking นะครูเฟิร์นกำลังพูดอยู่ หรือว่าฉันกำลังพูดอยู่ ซึ่ง I เป็น pronoun แทนแทนคำว่าครูเฟิร์นได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ I see a dog I see a dog นะคะ I see it นะ I see it it แทน a dog นะคะ ก็คือเป็นคำสรรพนามของ dog นั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะง่ายมากๆนะคะ เราจะดูแค่สิ่งสองสิ่งเป็นหลักนะคะ ในการใช้ทั้งสี่คำนี้เนาะ ก็คืออันแรกนะคะ ดูว่าสิ่งของที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลตัวผู้พูดนะคะ ส่วนข้อสองเราจะดูว่าสิ่งของนั้นมีแค่หนึ่งอย่างหรือหนึ่งอัน หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งนะคะ คู่แรกเลยนะคะ ที่ครูเฟิร์นจะพูดถึงก็คือ this กับ that นะสองคำนี้จะพูดถึงสิ่งของที่มีอันเดียวนะ มีแค่อันเดียวเท่านั้น แต่ว่า this เนี่ยพูดถึงสิ่งของที่อยู่ใกล้ใกล้ตัวผู้พูดและมีหนึ่งเดียวนะคะ อย่างเช่นครูเฟิร์น suit นะครูเฟิร์น suit คืออันนี้ก็จะเป็น this suit นะคะ ก็เป็นสูทของครูเฟิร์นหรือว่าสูทตัวนี้นะคะ ที่ใช้คำว่า this เนี่ยเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวผู้พูดค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ that that ก็พูดถึงสิ่งเดียว สิ่งของสิ่งเดียว แต่ว่าอยู่ไกลตัวผู้พูดนะ ไกลตัวผู้พูด อย่างเช่น I want to travel to the Statue of Liberty in the U S A นะคะ I want to travel to the Statue of Liberty in the U S A นะคะ แปลว่าฉันอยากจะไปเที่ยวที่รูปปั้นเทพีเสรีภาพที่ประเทศอเมริกา เราก็จะแทนว่า I want to travel to that in the U S A นะ ใช้ that แทนคำว่ารูปปั้นก็คือ statue นะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลใช่ปะไกลถึงอเมริกาเลย ก็เลยใช้ that นะ ไกลตัวผู้พูดนะคะ ต่อไปค่ะ คู่ที่สองนะคะคำว่า these แล้วก็ those นะคะสองคำนี้จะใช้พูดถึงสิ่งของที่มากกว่าหนึ่งนะ ซึ่ง these จะพูดถึงสิ่งของที่มากกว่าหนึ่งแต่ว่าอยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ ตัวอย่างเช่น ครูเฟิร์น fingers ครูเฟิร์น fingers นะคะ ก็จะเป็น these fingers นะ ที่ใช้ these fingers เพราะว่า finger มีหลายนิ้วใช่ไหมมีนิ้วหลายนิ้ว แล้วก็อยู่ใกล้ตัวผู้พูดด้วยนั่นเองนะคะ ส่วน those นะคะ those ก็ใช้กับสิ่งของที่มากกว่าหนึ่งเช่นกัน แต่ว่าอยู่ไกลตัวผู้พูดนะคะ ตัวอย่างเช่น I want to eat different types of foods in London นะ ก็คือฉันอยากทานอาหารต่างๆ ชนิดต่างๆ ที่ต่างกันอะที่ประเทศลอนดอนนะ เราก็จะแทนเป็น I want to eat those type of foods in London นะคะ ก็คือที่ใช้ those เพราะว่าลอนดอนอยู่ไกลจากที่นี่ใช่ไหมประเทศไทย เราก็เลยใช้ those นะคะ กับอาหารที่มีหลากหลายนั่นเองนะคะ ซึ่งทราบไหมคะว่า สี่คำนี้นะคะ this that these and those นะคะ ก็คือมีคำแปลในภาษาไทยนะคะคำว่า this นะคะ แปลว่า นี้ เหมือนอันนี้ สิ่งนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ that ก็เหมือนแปลว่า นั้น อันนั้น สิ่งนั้น คนนั้น อะไรอย่างนี้นะคะ those ก็คือโน่น แบบไกลมากๆ อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแต่ว่าความใกล้หรือไกลนะคะ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของผู้พูดเองนะเอ่อคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยที่พูดอ่ะมันไกล แต่ว่าบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่ามันใกล้ ก็คือเราเอาความรู้สึกของตัวผู้พูดเป็นหลักนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้อง concern นะคะ หรือว่าที่ต้องระวังก็คือจำนวนของสิ่งของนะคะ ก็คือต้องใช้ถูกนั่นเอง ถ้ามีแค่หนึ่งเราก็จะใช้ this กับ that ถ้าเกิดมากกว่าหนึ่งเราก็จะใช้เป็น these กับ those นะคะ เอาละค่ะ เรามาทบทวนก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ก็คำทั้งหมด สี่ คำนี้นะคะ this that these แล้วก็ those นะคะ เป็นคำสรรพนามใช้แทนที่คำนามนะคะ เราแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ คู่แรกกลุ่มแรกนะคะ คือ this กับ that นะคะ ใช้พูดถึงสิ่งของที่มีแค่สิ่งเดียวนะคะ this ใช้พูดถึงสิ่งเดียวที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ that ก็คือสิ่งเดียวแต่ว่าอยู่ไกลตัวผู้พูดนะคะ ส่วนคู่ที่สองค่ะ คือ these กับ those นะคะ these ใช้พูดถึงสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งสิ่ง แต่ว่าอยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ ส่วน those นะคะ ใช้พูดถึงสิ่งของที่มากกว่าหนึ่งสิ่งเช่นกัน แต่ว่าอยู่ไกลตัวผู้พูดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างเหมือนเดิมนะคะ ข้อแรก นี่นะคะ is pencil is a pencil นะ pencil มีกี่อัน ดินสอมีกี่อัน มีอันเดียว และอยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ คืออะไรคะ อันเดียวนะคะ ก็คืออยู่ในกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของ this กับ that เนาะ เลือกเอาเลย ใกล้ตัวต้องเลือกอะไรคะ this นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น this is a pencil นะ this is a pencil นะคะ ข้อสองนะคะ blah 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 countries are Myanmar and Cambodia นะคะ อยู่นู่น Myanmar and Cambodia คืออะไรคะ ก็คือพม่า แล้วก็ Cambodia ก็คือประเทศเขมรนั่นเองนะคะ ไกลตัวผู้พูดและมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ก็คือเรามาดูก่อนกลุ่มแรกมีมากกว่าหนึ่งสิ่งก็คืออะไรคะ these กับ those นะคะ และไกลตัวผู้พูดก็จะต้องเป็น those นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น those countries in Myanmar and Cambodia นะคะอ่าต่อไปนะคะ ข้อสาม I want to eat blah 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 คือสิ่งนั้นนะคะ I want to eat ก็คืออาหารพวกนั้นนะคะ ซึ่งอาหารก็คือแค่หนึ่งอย่างเนาะหนึ่งอย่าง แต่ว่าอยู่ไกลตัวผู้พูดนะคะ จะเป็นของ this หรือ that this หรือ that ไกลตัวต้องตอบว่า that นะคะ that I want to eat that I want to eat that นะคะ ฉันอยากกินอันนั้นน่ะนะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้กันหรือเปล่า ก็หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจในบทเรียนแล้วก็กลับไปทบทวนกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าในรายการ English for You by Yes iStyle บ๊ายบาย
English for You by Yes iStyle.